พรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวนั้นจะสะพัดไปหลายพื้นที่เลยนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นพื้นที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวตรวจสอบจากคุณเทพกิจนะครับสวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับหลายพื้นที่ใช่ไหมครับที่ดูแล้วเนี่ยเม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวจะสะพัดไปถึง
ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าหลายพื้นที่น่าจะมีเม็ดเงินสะพัดนี่แหละครับเพราะว่าถ้าเทียบกับปลายปีที่แล้วที่เราลอยกระทงท่ามกลางน้ำท่วมนะครับแต่ปีนี้สถานการณ์ปกติดีนะครับก็มีหลายพื้นที่เช่นเดียวกันครับที่จัดกิจกรรมที่จะให้คนไปลอยกระทงกันได้นะครับส่วนจะมีพื้นที่ไหนที่เป็นไฮไลท์น่าสนใจบ้างนะครับไปติดตามได้จากรายงานของคุณฐานิตาบุญล่าครับ
ครับ
เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์นะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เลือกใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงในปีนี้ค่ะ ซึ่งเวลานี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งตกแต่งสถานที่นะคะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลเข้ามาในช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้ค่ะ เทศกาลลอยกระทงปีนี้ดูเหมือนว่าบรรยากาศจะคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมา เพราะปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีเป้าหมายที่จะผลักดันให้ประเพณีลอยกระทงของไทย กลายเป็นงานเทศกาลระดับโลกที่ทุกคนรู้จัก โดยได้จัดงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงใน 8 พื้นที่ ซึ่งในกรุงเทพมหานคร เลือกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ย่านเจริญกรุง อย่างเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เป็นสถานที่ในการจัดงาน และอีก 7 พื้นที่ในต่างจังหวัด ประกอบด้วยพระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เชียงใหม่ สุโขทัย ตาก และสงขลา โดยแต่ละพื้นที่จะชูจุดเด่นของงานแตกต่างกันไป ตามแต่วัฒนธรรมของท้องถิ่น
แล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจุดพลุ การแสดงพลุพร้อมดนตรีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการแสดงโขนมีพิธีการ จำลองพิธีการจองเปรียงก็คือเรื่องของลอยกระทงในสมัยโบราณอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็นอกนั้นก็จะมีเรื่องของการแสดงร่วมสมัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจในเรื่องของลอยกระทงเนี่ยก็จะเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 นะครับนอกจากนั้นก็จะมีพื้นที่ที่ททท.เราไปสนับสนุนในเรื่องของการจัดให้มีความโดดเด่นในเชิงเอกลักษณ์ของเทศกาล ลอยกระทง
สำหรับบรรยากาศการออกมาจับจ่ายซื้อวัสดุอุปกรณ์ไปใช้ในการประดิษฐ์กระทงปีนี้ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมา แม้ราคาจะมีการปรับขึ้นบ้าง แต่ท้ายที่สุดคนไทยก็ไม่ลืมที่จะมาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง
ก็คงไม่นะเพราะมันเป็นประเพณี ที่เขาคิดว่าก็จะมาลอยกระทงกันทุกปีอะค่ะเพื่อ มันเป็นประเพณีอย่างหนึ่งการลอยกระทงอะ คิดว่าน่าจะขายดีกว่าค่ะ
เพราะอะไรคะ
คือเหมือนกับเขามีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์อะไรกันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวงานลอยกระทงค่ะ
และจากปัจจัยหลายๆด้านที่เอื้ออำนวยให้บรรยากาศงานลอยกระทงปีนี้เป็นไปด้วยความคึกคัก หอการค้าไทยจึงคาดว่าจะมีเงินสะพัดในช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้กว่า 1,300 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 27.2% จากปีที่ผ่านมา ซึ่งนับว่าสูงสุดในรอบ 7 ปี ณพกร ยงทองถ่ายภาพ ฐานิตาบุญล่า เนชั่นทีวี รายงาน
ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นแล้วกันนะครับผมพาเปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องของความขัดแย้งในสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับที่หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับก็มีการโหวตคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยออกจากตำแหน่งแล้วก็มีการผลักดันให้คุณสันติวิลักษดานนท์นะครับมาเป็นประธานสภาอุตสาหกรรม แต่ดูเหมือนว่าอีกมุมหนึ่งเขาก็ไม่ยอมรับผลการโหวตเมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้วันนี้คุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับก็ไปหารือกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมนี่แหละฮะท้ายที่สุดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าอาจจะต้องเข้ามาดูแลปัญหาความขัดแย้งแล้วโดยจะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อให้ได้ข้อยุติภายในสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากทั้งสองฝ่ายยังคงยืนยันนะครับว่าที่แต่ละฝ่ายของตัวเองทำไปเนี่ยถูกต้องตามระเบียบแล้วก็เลยทำให้สภาอุตสาหกรรมตอนนี้กลายเป็นองค์กรที่มีผู้นำพร้อมๆกันถึง2คนนี่แหละฮะ วันนี้ทางรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณประเสริฐบุญชัยสุขนะครับบอกว่า ทางประธานสภาอุตสาหกรรม นะครับคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลวันนี้ได้มาหารือแล้วก็เล่าถึงปัญหาภายในให้ฟังนะครับก็ฝากให้กระทรวงอุตสาหกรรมดูเรื่องของข้อกฎหมายให้อีกทางหนึ่งนะครับซึ่งทางรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็ได้สั่งให้คุณพยุงศักดิ์ส่งประเด็นทั้งหมดมาให้ดูนะครับแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา1ชุด นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการพิจารณาว่า คณะกรรมการบางส่วนที่มีการประชุมและก็เลือกตั้งคุณสันติขึ้นมาเป็นประธานถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ก็พยายามที่จะให้ความชัดเจนเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้นะครับขณะที่วันนี้ครับภาพที่เห็นอยู่นะประธานสภาอุตสาหกรรมคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลเนี่ยก็มีการนำสมาชิกเกือบ20 คนนะครับที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการขนาดใหญ่ทั้งเครือ SCG เครือปตท.กลุ่มยานยนต์กลุ่มไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มอาหารนะฮะมาเปิดแถลงข่าวด่วนตอบโต้นะครับ โดยช่วงเช้าเนี่ยคุณพยุงศักดิ์บอกว่าได้ไปหารือกับทั้งคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับรองนายกและก็รัฐมนตรีคลังทางรัฐมนตรีอุตสาหกรรมรวมไปถึงปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมชี้แจงถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ถึงวันนี้ครับคุณพยุงศักดิ์บอกว่ายังยืนยันนะครับว่าตัวเองยังทำหน้าที่ต่อไปจนครบวาระที่เหลือในเดือนมีนาคมปี 2557 แล้วก็ถือว่าการประชุมเมื่อวานนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็ยืนยันนะครับว่าประธานเนี่ยมีอำนาจในการสั่งเลื่อนประชุมและก็วาระเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีเรื่องของการปลดประธานแต่อย่างใดนะ รวมถึงมีการพูดถึงเรื่องของการปลดตัวประธานด้วยนะฮะว่าจริงๆแล้วสามารถทำได้เหมือนกันแต่มีแค่2วิธีเท่านั้นเองซึ่ง เมื่อวานนี้ไม่เข้าข่ายใน2วิธีนี้เลยนะฮะ2วิธีที่ว่าก็คือ1นะครับต้องอาศัยอำนาจสมาชิกสามัญที่มาประชุมนะครับ2ใน3เสียงในการปลดกรรมการรวมไปถึงตัวประธานพ้นจากตำแหน่งไปทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าอีกหนึ่งวิธีก็คือใช้อำนาจรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเสนอที่ประชุมครม.เห็นชอบนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ไม่เข้าข่ายเลยก็ถือว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็ออกมาตอบโต้เช่นเดียวกันในฝั่งของเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมคุณสมมาตรขุนเศรษฐ์นะครับพูดถึงเรื่องของการประชุมเมื่อวานนี้ ที่มีการโหวตให้คุณสันติวิลาสดานนท์ขึ้นมาเป็นประธานคนใหม่บอกว่าเป็นไปตามกฎหมายนะครับ ก็ฝากไปถึงคุณประยูรศักดิ์แหละฮะบอกว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตัวประธานแล้วก็คณะกรรมการบริหารเนี่ยเลือกโดยคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นนะฮะคุณสมมาตรบอกว่าคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมก็มีสิทธิ์ที่จะโหวตออกนะครับโดยอาศัยเสียงกึ่งหนึ่งของคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมที่มีทั้งหมด348 คน ส่วนกรณีที่คุณบุยุงศักดิ์บอกว่านะครับจะใช้สมาชิกสามัญ2ใน3เสียงนะครับอันนี้คุณสมมาตรบอกว่าก็เป็นกรณีที่นะครับจะใช้ในการเลือกกรรมการเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณบุยุงศักดิ์แยกออกจากกันนะครับส่วนที่คุณบุยุงศักดิ์บอกว่าถ้าหากว่ามีปัญหาเนี่ยก็ให้ฝั่งของ คุณสมมาตรนะครับ ไปฟ้องร้องกับศาลปกครองกลางแทนนะครับท้ายที่สุดเนี่ยวันนี้คุณสมมาตรบอกว่ายืนยันว่าจะไม่ไปยื่นต่อศาลปกครองแน่นอนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะฮะอันนี้ก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไงขณะที่ฝั่งของรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยวันนี้นะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เช่นเดียวกันบอกว่าเรื่องของการปลดประธานสภาอุตสาหกรรมไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการปรับขึ้นค่าแรง300 บาทนะครับก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยอย่าโยงเหตุการณ์นะครับเข้าด้วยกันเพราะว่าจะไม่เป็นธรรมต่อตัวคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนี่แหละฮะก็ต้องติดตามว่าหลังจากนี้ไปเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จุดลงเอยของสภาอุตสาหกรรมจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างยืนยันความชอบธรรมของตัวเองครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ กรมสรรพสามิตเผยยอดขอคืนเงินภาษีโครงการรถยนต์คันแรกตามนโยบายรัฐบาล ล่าสุด มีจำนวนผู้ขอใช้สิทธิ์เป็นจำนวนรถยนต์ 581,000 คัน รวมเป็นเงินที่ขอคืนประมาณ 43,000 ล้านบาท ถือว่าเกินเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้ คาด เมื่อสิ้นสุดโครงการจำนวนรถยนต์ที่เข้าโครงการจะทะลุ 600,000 คัน กลุ่มบริษัทชิ้นส่วนยานยนต์ทั้งของไทยและญี่ปุ่น ทุ่มงบลงทุนเร่งเพิ่มกำลังการผลิตปีหน้า รับความต้องการพุ่งตามการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ หลังปีนี้ผลิตเต็มกำลังดันรายได้โตเกิน 50% กระทรวงคลังสั่งกรมสรรพสามิตไปศึกษาเก็บภาษีเครื่องดื่มชาเขียว เครื่องดื่มบำรุงสมองและรังนก หากพบส่วนผสมไม่เข้าเกณฑ์ ให้ดำเนินการเก็บภาษีทันที ระบุเกณฑ์การเก็บภาษีเครื่องดื่มจะกำหนดว่า ต้องมีส่วนผสมพืชผลทางการเกษตรจำนวนเท่าไหร่ ถึงได้รับการยกเว้นภาษีปตท.ตั้งเป้าเป็น top brand ในอาเซียน เผยหลายประเทศจ้างบริษัทลูกศึกษารูปแบบและความเป็นไปได้ในการลงทุนกิจการพลังงาน ล่าสุด เวียดนามจ้างศึกษาตั้งโรงกลั่นในจังหวัดทางตอนกลางของประเทศ ผลศึกษาชี้ ต้องทำเป็นปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ใช้งบลงทุน 28,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณมาพรครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณเทพกิจครับ